คุณพ่อคุณแม่เคยกังวลใจใช่ไหมคะว่าลูกเนี่ยยังอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยคำง่ายๆยังอ่านไม่ได้เลยครูกิ๊กจะมาแนะนำแบบฝึกที่จะสามารถฝึกให้ลูกๆของเราอ่านภาษาอังกฤษออกได้ภายใน 1 เดือน ลูกๆจะสามารถฝึกอ่านแบบ phonics ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะมันคือแบบฝึกหัดเพื่อฝึกอ่านออกเสียงแบบ phonics เด็กๆเนี่ยก่อนที่เขาจะเริ่มอ่านได้เราต้องฝึกอะไรก่อนต้องเรียนอะไรก่อนจะมีเป็นแบบฝึกหัดให้ทำไปทีละหน้าทีละหน้าเริ่มจากง่ายๆแล้วก็ไล่ระดับไปเรื่อยๆอย่างเช่นสระในภาษาอังกฤษในเรื่องของ phonics เนี่ยมันก็จะมี short a short e short i short o short u เหล่านี้นะคะเราก็จะแตกออกเป็นคำอื่นๆและก็จะมีสระเสียงยาวให้สามารถที่จะฝึกการเทียบเสียงแบบ phonics แล้วอ่านออกมาเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกับเสียงของเจ้าของภาษามากที่สุดเด็กๆก็จะทำได้ง่ายขึ้นเมื่อเขามีแบบแผนและในที่สุดการออกเสียงชัดเจนถูกต้องเวลาที่เขาจะต้องอ่านเป็นแบบฝึกหัดหรือว่าประโยคยาวๆเด็กๆก็จะอ่านได้คล่องขึ้นที่สำคัญเราจะมีเป็นคลิปสอนที่ครูกิ๊กจะสอนให้ทีละบททีละหน้าเลยค่ะ
เป็นสระอยู่ 5 เสียงก็คือ 5 ตัว เวลาที่เราเรียนครูกิ๊กจะรวมไปเลยนะคะ
วิธีการแยกเสียงจะเป็นแบบนี้เราจะไม่แทนตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยตัวอักษรภาษาไทยเราจะแทนด้วยเสียงถ้าเราจำเป็นเสียงแอะแอะแค่นี้มันคือสระเสียงสั้นโอเคไหมคะเป็นแอะแต่พอมันเป็น AI ติดกันมันคือสระเสียงยาวก็จะเป็น A ก็จะได้เป็น m a n main น้องๆ อยู่ในวัยประถมอยู่แล้วสามารถเข้ากลุ่มมาเองได้โดยผ่านเฟซของคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะก็สามารถที่จะมาดูวิธีการฝึกแล้วก็ฟังเสียงออกเสียงไปพร้อมกับครูได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยอ่านหนังสือออกไม่ว่าน้องจะอยู่ในชั้นไหนนะคะในช่วงของวัยประถมสามารถเริ่มได้ทันทีเรียนไม่นานค่ะที่ลูกจะได้ฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านออกเสียงให้ถูกต้องให้ชัดเจนในรูปแบบของ phonics การเรียนรู้แบบนี้และมีแบบฝึกหัดทางออนไลน์ให้จะทำให้ลูกสามารถประเมินตัวเองได้และสามารถย้อนกลับมาดูเมื่อไม่เข้าใจดูซ้ำกี่รอบก็ได้อยู่ในกลุ่มได้ตลอดชีพค่ะสามารถที่จะสั่งซื้อมาได้ที่ inbox ของเพจได้ทันทีเลยรีบสั่งเข้ามานะคะถ้าหมดโปรโมชั่นแล้วคุณจะได้ซื้อในราคาที่แพงขึ้นเพราะครูกิ๊กมั่นใจว่าแบบฝึกนี้จะให้ประโยชน์สร้างคุณค่ากับคุณทำให้ลูกสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอนกดสั่งซื้อได้ทันทีตอนนี้เลยเพื่อไม่ให้พลาดราคาโปรโมชั่นค่ะ